เหลือหน่อยนึงน้ำ
ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ เข้ามาใส่ตุ่มคือเก่าครับ ใส่ตุ่มเอียนตุ่มอะไรคือเก่าครับ เที่ยวนี้เหลืออยู่หาแล้วครับ จัดการจัดส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วเหลืออยู่หาหลังครับ เขาจะมาลองใส่เบิ่งครับไม้กะ ไม้หกหกคือเก่าครับ เบิ่งทางเขาแล้วครับ โอ้ทางนี่เมื่อยแย่เลยครับพี่น้อง เนี่ยที่ใส่มื้อนี้ครับ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ทุบแบบหยาบๆครับ มาลุ้นเบิ่งครับหาหลัง สีหมานบ่ เมื่อยครับ <laughs> ไปครับใส่ตุ่มครับ ใส่ตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับ ผิดขัดนิดนึง ไม้ไม้ที่ผมทางป้าไปงกกันโอ้ไม้สวยครับแต่ว่า หกเกินไปครับค้นเข้าไปบ่ได้ เลยใส่ตุ้มไว้หลังเดียวครับ วันนี้บ่มีหม่องใส่ครับก็เลยกลับมาใส่หม่องเก่าครับ ไม้เก่านี่ไม้ที่ผมไอ้ ใส่ได้สิบโตหรือเก้าโตวะได้เก้าโตครับได้เก้าโตที่ได้โลหนึ่งพอดีครับนี่ครับ ไม้ที่บุกกันป้ามากหกเทือแหลกครับ แต่ว่า ใส่ไว้หมองเก่าเลยครับ <laughs> จักสิหมานบ่บุครับมีมีใส่หมองไม้อันหลังเดียวครับ <laughs> หลังกันตอนทางเอาไปที่แรกกันครับ ไปครับ จังไดก็มาลุ้นเบิ่ง อีกสองคืนครับสิหมานบ่ใส่ที่ไว้สองคืนครับ ติดตามมาครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ กะบ่เช้าปานใดดอกครับ สายแล้วนิดนึง <laughs> มื้อนี้หนาวครับ อากาศหนาว ออกมาสายแน่ครับ เสียงก็เปลี่ยนแล้วครับ สงสัยน่าจะโดนแล้วครับ โดนหวัดกินแล้ว มาใส่ตุ้มนี่ครับ ตุ้มยันตุ้มอะไรไว้นี่ครับ สองขึ้นแล้วครับ มาใส่ไม้เก่าที่แรกกันไปบุทางฟังนั่งพุ่นครับ ไม้ใหม่ ใส่ในหลังเดียวครับหกไปบ่ไหวก็เลยกลับมาใส่หมองเก่าครับ <laughs> ติดตามครับ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ไปครับ ยามตุ้มครับ เอามาลุ้นเบิงหลังแรกครับ ใส่ใบมองเป็นแปลนเลยครับ บ่มีหมายใส่ครับ เงียบเก็บครับ ใส่หมองแปลนกับแปลนลีครับ หลังที่สองครับอยู่หมองเป็นแปลนเหมือนกันครับ บ่อแวงครับพี่น้อง <laughs> สองหลังแล้วครับ <laughs> หลังที่สามครับ หลังที่สามนี่มีโตครับ โอ้หลังนี้ยันหน่อยสองตัวครับ เห็นปะ โอ้มืดแท้ นี่ครับมียันหน่อยสองตัวครับ หลังที่สี่ครับ ตรงนี้นี่เทือกก้อนได้สี่ตัวนะครับ เบื้องแถวนี้สิได้อีกตัว แถวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวครับ <laughs> แถวก้อนได้สี่ตัว <laughs> นี่ได้ตัวเดียวครับ <laughs> จะหน่อยครับ ใส่เดียวกันครับวันหนึ่งนะครับ มาลุ้นเบื้องหลังแห่งความหวังครับ หลังเดียวที่ใส่หมองไม้ครับ สมกับเป็นหลังแห่งความหวังอีหลีครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไส้งามตัวหนึ่งครับสองตัวเลย โอ้ ได้การครับผมได้การ ครับพี่น้องผม ผลงานใส่ตุ้มมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจครับ ตุ้มหาหลัง ได้เอี้ยนกันน่าจะประมาณหาโตครับผมเพราะว่ามีหลังละสองตัวนำ เดี๋ยวเราไปเทอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ ไปเบิ่งกันอยู่บ้านครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับอันนี้หลังหน่อยครับ ปึ๊บสองแต้มครับผมน้อยๆสองแต้ม อันนี้หลังไงครับ ปรับ ตัวน้อยครับ <laughs> หลังไงแต่ได้ตัวน้อยครับ อีกหลังหนึ่งครับหลังนี้กับหลังไงแต่ว่า บักเอฟไงครับผม หาแต้มครับ หาหลังหาแต้ม ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผมใส่งามเลยตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้อ้วนตับเลยครับ สองขีดกว่าสามขีดเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยครับ หลามปลาไหลเฮา วาบอุ้ยอายหวนๆครับ นี่ครับผม นี่ครับ หลามปลาไหลบอกไงที่แรกว่าสิกินข้าวบังครับ มันไหน กินอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวต้องตักออกมาใส่ถาดก่อนครับ อึบอึบ โอ้โอ้ขวมซะเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวขอท่านกัน ตักมาใส่ถาดโอ้ยครับ เละครับเปื่อยโพด เผาโดนโพดครับ อึบอึบ ครับพี่น้อง หลามเอียนน้อยสี่ตัวได้มาเมื่อเช้านี่ ส่วนตัวใหญ่เก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ถ้าต้มครับ เดี๋ยวหาหาหมูมาเติมอีกจักหน่อย ตอนนี้ตัวใหญ่มี มีหมูมันอยู่ประมาณ สองตัวครับ สองตัวแล้ว เอาไว้ถ้าอันนี้ หลาม หลามโดนโพดครับ เปื่อยเปื่อยคักโพดตักขึ้นมา เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยครับ อืม สุดยอดครับ ยังแซ่บเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยว ก่อนกินข้าวครับ ขอแก้ในจักบก เพื่อกินข้าวแซ่บครับพี่น้อง โอ้ย ซดน้ำครับ มีน้ำให้ซดพร้อม กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง พอดี โต๊ะหน่อยครับ กองเขาเสียงไว้ตาราง คำใหญ่ครับคำใหญ่ โอ้ ได้การครับสูตรนี้ก็ได้ สูตรนี้สงสัยต้องหา เอียนใหญ่มาหลามเพื่อกันครับ เอียนหน่อยมันเปื่อยหมดครับ เบิ่งครับ แต่ว่าน้ำซุปนี่ แซ่บขนาดครับน้ำซุป มักน้ำซุปครับ โอ้สุดยอด ดีท้องมันครับ ครับ ท้องเอียนครับเอียนหน่อย กินข้าวนะครับ คำใหญ่ คำใหญ่ๆโอ้โอ้ ผักหลายๆ ผักหลายๆเครื่องหลายๆครับพี่น้อง เปื่อยจนเปลี่ยนสีครับ หลามแบบเป็ดเลยบ่ได้เอาใส่ออกเลยครับ นอกเหล่าขาวครับ มักน้ำซุปครับน้ำซุปนี่โอ้ได้การครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ พริกแกงตำเองครับพริกแกง เผ็ดขนาดบักพริกโอ้ได้การขนาดครับบักพริก มาเด้อพี่น้องนะ ซิมน้ำกันครับนี่ครับ ใส่มันบ่กินครับใส่มัน <laughs> กินแต่เนื้อมันก็พอครับ ยังบ่ทันได้ไปใส่ไว้อยู่ครับ เดี๋ยวอาจจะ ช่วงนี้ต้องบอกว่า หวัดกินครับ พยายามมาแล้วกลับมาบ้านแล้วเป็นหวัดเลยครับเป็นหวัดเป็นไอเลยหวัดกินแล้ว หายไข้หายหวัดแล้วเดี๋ยวซี่ไปใส่ไว้ที่เก่าครับลองเมืองได้เลยครับพี่น้องนะสูตรนี้โอ้ เด็ดครับ หลามเบิร์ดโตนะครับ ไม่ต้องเอาใส่ออก เย็นนี้เข้าไปใส่ตรงมะขามไปก่อนนะครับนะ เอามะขามไว้จัก มือสองมือกันนะครับให้อาหารที่มันกินเข้าไปอัน ออกจากท้องมันเบิดก่อนครับ อันนี้ผมได้มากเลยผมเอามะขามไปก่อนนะ ขังไว้สองมือครับ เพราะเพราะอาหารที่เข้าไปไปดักพวกหอยเชอรี่พวกปูพวกเสดือนครับออกก็ จะเอาไม่ให้กินครับ ให้เราขาวใส่มันอ่ะ มันจะแบบว่า มันจะคายเมือกออกแล้วก็ ล้างเมือกออกง่ายครับจะบ่เข้า บางคนที่เฮ็ดกินแบบว่ามันข้าวนี่คือล้างเมือกออกบ่เบิดครับ เอี้ยนนี่คันคันเอาเอาเมือกมันออกบ่เบิดนี่มันจะข้าวครับ ผู้ใดหาปลาไหลเก่งๆลองเฮ็ดสูตรนี้กินเบิ่งครับแซ่บครับ โอ้ ครับเปื่อยครับ ตับ <laughs> ที่เราขาวใส่ มันจะบ่มีกินข้าวเลยครับ คันผู้ใดบ่มีเหล้าขาวก็ เอาเกลือก็ได้ครับ เกลือก็ล้างออกคือกัน คันผู้ใดอยากประหยัดเข้าไปอีกก็ อยู่บ้านมีขี้เถ้า เอาขี้เถ้าก็ได้ครับ ขี้เถ้าไฟเขาเนี่ย ล้างออกคือกันครับออกดีจ้ะ ล้างเมือกมัน มันจะเฮ็ดให้บ่มีกินข้าวครับ อันนี้ใส่มัน ใส่มันกินครับอันนี้ตับ ตับกินอยู่ตับ เราดูท้ายละหัวครับเหลือแต่หัวละ มันมีเนื้อนะครับตรงหัว ตรงโหนกนะครับตรงโหนกข้างเทิงมัน ครับผม สดน้ำหน่อยจังหน่อย เราก็ถ่ายครับสดน้ำสดน้ำ โอ้ย เหลือหน่อยนึงน้ำ เรียบร้อยครับผม มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย